วันนี้ มินจะวิ่งจากบ้านไปออฟฟิศนะคะ 10 กิโล แต่ว่าเมื่อกี้เริ่มวิ่งแล้วข้อเท้าพลิกตั้งแต่ 200-300 เมตรเลย คือแบบตอนนี้เจ็บมาก เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่า จะวิ่งได้ไหม แต่แบบอยากวิ่งไปอ่ะ ก็เดี๋ยวไปถึงไปอาบน้ำที่ออฟฟิศ วันนี้เราวิ่งจากบ้านไปทำงานกันค่ะ 10 กิโลเช้านี้ ตอนนี้ก็8 โลครึ่งแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว คือเมื่อเช้าอ่ะ มิ้นแปรงฟันแล้วก็ใส่ชุดออกมาเลยนะคะ ยังไม่ทันได้อาบน้ำ <laughs> ก็เดี๋ยวไปถึงที่ทำงานแล้ว เราก็จะอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ทาแค่ครีมกันแดด Sunny Day นะคะ ก็เวลาเหงื่อออกไม่ต้องกลัวว่า มันจะไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีคราบ แล้วก็ไม่แสบตาด้วยค่ะ กันน้ำกันเหงื่อดีมาก SPF 50 บวก
เราขายตลกเหรอ
PA 4บวกนะคะ ก็ ครีมกันแดดตัวนี้เป็นของมินเองนะคะ มินก็ ผลิตมาเพื่อนักวิ่งและนักปั่นนะคะ
ถึงประมาณเที่ยง หลังเที่ยงก็กินแต่ส่วนใหญ่เมื่อวาน 11 โมงก็กินละ
กับโรงงานของเครือสหพัฒน์นะคะ คือโรงงานของเรา ได้มาตรฐานและก็ผ่านมาตรฐานอย.ค่ะ ตัวครีมของเราเนี่ยได้รางวัลนวัตกรรมดีเด่นด้วยนะคะ คิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อก็หลอดละ 270 บาทนะคะ 50 ml คือใช้ได้นานมาก
ตอนนี้มีโปรโมชั่น 4หลอดเลย
ทาได้ทั้งหน้าและตัวมิ้นทาทั้งแขนทั้งตัวทั้งขาเลยนะคะ
1,010 บาทนะคะ
ก็ ตอนนี้ในตลาดนักปั่นก็ มีลูกค้า ที่เป็นลูกค้าประจำพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยนะคะครีมกันแดด Sunny Day ใครอยากซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้ค่ะ นี่นะคะ เวลาเหงื่อไหล มันจะออกเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบค่ะ ที่แขนนะคะ ไม่มีไหลออกมาเลย แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำก็จะทาอีกรอบก่อนแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันตอนถึงที่ทำงานแล้วค่ะ 9 โลแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นสภาพข้อเท้าที่บอกว่าวิ่งแล้วข้อเท้าแพลงเมื่อเช้านะคะ พอเริ่มบ่ายๆมันก็จะบวมแบบนี้ ลืมถ่ายตอนทาครีมกันแดดตอนหลังอาบน้ำเสร็จเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผิวหน้าที่มิ้นทาครีมกันแดดก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ อันนี้ก็คือมิ้นไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะ ก็จะใช้ครีมกันแดดนี้ทุกวันนะคะ ทั้งตอนออกกำลังกายแล้วก็ตอนที่แต่งหน้าไปทำงานด้วยนะคะอุ๊ยทำไมแสงเป็นอย่างนี้ ก็ สามารถทาได้ในชีวิตประจำวัน ทาได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งสี ไม่มีคราบ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนด้วยนะคะ ก็ สำหรับคนที่แพ้ง่ายไม่ต้องกลัวเรื่องเป็นสิวเลย ลูกค้ามิ้นที่เป็นสิวมาก่อนสอบถามก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ เอาไปใช้ก็ไม่มีใครที่แพ้หรือว่าเป็นสิวเลยนะคะ ผ่านมาตรฐานอย.แล้วก็ ถูกต้องทุกอย่างนะคะสารสกัดเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะ และของเราแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนคิดค้นนะคะ ก็ตัวกันแดด Sunny Day นี่สามารถใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะคะ